คะ ป้ามาลัยป้ามาลัยขอบคุณมากนะคะ ป้ามาลัยมีช่องหรือเปล่าคะถ้าไม่มีช่องก็น่าจะเป็นช่องสายบุญสายทานของพี่รันนะคะ อืมปรุงรสให้แซ่บเนาะเอาเพลงนี้เพลงเดียวค่ะ ใส่มะละกอลงไป ปรุงรสให้แซ่บเนาะใส่ใจลงไปอ๋ออย่าลืมใส่ใจพี่รันด้วยนะจ๊ะ พี่รันมานั่งรอ อยากให้ เอฟ ซี เข้ามานึกนั่งหน้าชะแลมชะลอย คอย เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี สายบุญสายทานของพี่รัน ขอบใจจริงๆ ขอบคุณพี่ต้อมคนขายสุ่มด้วยนะจ๊ะ เวลาพี่ต้อมคนขายสุ่มขึ้นไลฟ์ก็กระโดดเข้าไปให้กำลังใจกันได้เลย ขอบคุณ อ่าสปปลาวนะคะ น้องแก้ววงศานะคะ ถ้าขึ้นไลฟ์ก็ไปให้กำลังใจได้เลยนะคะ ไม่ไม่ไม่มีค่ะ เข้ามากดให้ YouTube ทุกคน ขอบพระคุณค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ป้ามาลายขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เลิศค่ะแม่สวยสวยสวยขอบคุณมากค่ะลูกเจี๊ยบ อืมปรุงรสให้แซ่บเนาะใส่มะละกอลงไป อ๋อ อย่าลืมใส่ผู้ชายค่ะไปด้วยนะคะ <laughs> อุ๊ย ถ้าใส่ผู้ชายเข้าไปด้วยมันคงจะแซ่บดี อืมส้มตำครกนี้ อืมแซ่บเหลือหลาย แม้ได้กินครกนี้ แสนจะวิเศษ คืนนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ <laughs> ติดตามให้แล้วนะครับ อืมขอบพระคุณมากค่ะติดตามให้แล้วนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะน้องกฤษณะขอบคุณมากเลยนะคะ อืม แหมปรุงรสให้แซ่บหนอนะคะ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่พี่เลพี่รันไปด้วยนะจ๊ะ ใส่พี่รันเข้าไปด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงเอ้ยอืมสวัสดีค่ะพี่คนขายสุ่ม เอฟ ซี คนขายสุ่มนะคะ พี่ต้อมขอบคุณมากนะพี่ต้อมเอ่อไม่ได้เข้าไปหาพี่ต้อมพี่ต้อมถ่ายอ่ะพี่ต้อมเอ่อเอ่อไลฟ์สดตอนเช้าอ่ะนะเช้าเช้าเกินนะพี่รันก็เลยต้องไปดูคลิปย้อนหลังให้นะเวลาพี่ต้อมมีคลิปพี่รันก็จะดูคลิปย้อนหลังให้นะคะเพิ่มพี่เพิ่มขอบคุณมากค่ะพี่เพิ่มนะคะพี่เพิ่มนะคะแม่เพิ่มพี่เพิ่มพี่เพิ่มซับขอบคุณมากนะคะ เพิ่มซับนะคะ ขอบคุณพี่มาลีพี่มาลีก็มีช่องนะคะ อ่าสไตล์ฝรั่งไทยลาวนะคะ ขอบคุณมากค่ะเข้ามาทุกไลค์ทุกแชร์เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยเข้ามากำลังใจพี่รันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณน้องแก้ววงศานะคะ ไปจะไม่เจอน้องแก้ววงศานะคะ แล้วมหายศพาเที่ยวนะคะพี่กุ้งบางสะพานนะคะ แล้วก็ มนทาสไตล์นะคะ แล้วก็อ่าอ่า อ่า เดี๋ยว อ่า สไตล์ ฟรีสไตล์อ่านะคะ แล้วก็ ฟาร์มกังกุงนะคะ ตามแต่ละช่องแล้วก็ มหายศพาเที่ยวคำคำม่อนคำคำปอนคำปอนนาคำปอนนาน้อยคำปอน Channel คำม่อนคำม่อน Channel นะคะ มีสองชื่อ แล้วก็พ่อสมชายคุณศรี Channel ช่องที่นี่แหละเจโอใครขึ้นใครลงลิฟต์นะคะเจนงเจนงแล้วก็น้องปังปังนะคะอ่าปังปังดังทั่วโลกอ่าใครขึ้นก็เข้าไปให้กำลังใจเลยนะคะ แล้วก็น้องหนึ่งนะคะก่อนกุ้ย ก่อนก่อนกุ้ยหนึ่งนะคะก่อนกุ้ยก่อนกุดก่อนกุดใช่ไหมเนี่ย ก่อนกุดนะคะก่อนกุดหนึ่งนะคะเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็เอ่อ แล้วก็อ่า ครัวไทยหวานรื่นก็มีช่องนะคะ แล้วก็คนขอนแก่นรวมคลิปนะคะ เอฟ ซี พี่รันเอ่อเป็นแอดมินพี่รันนะคะขอนแก่นรวมคลิปแล้วก็อ่า เดี๋ยวกรุงเทพแขกกรุงเทพ Channel นะคะ ไปให้กำลังใจด้วยโอ๊ยเขาทำอาหารอร่อยนะคะ เข้าไปดูนะคะ ใครที่มีช่องก็ช่วยไม่มีช่องนะคะ แล้วก็ ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ ไปให้กำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็ขอนไม้หนึ่งหกแปดเก้าอ้าวไปตามที่รันบอกนะคะ เอาสายบุญสายทานนี่แหละค่ะ ไปให้กำลังใจซึ่งกันและช่องเล็กๆนะคะ ไปช่องเล็กๆไปหา ไปจับไม้จับมือช่องเล็กๆ แล้วก็น้องน่านน่านนคร Channel นะคะ น้องน่านนคร Channel แล้วก็แหม่มอา Channel นะคะ ไปให้กำลังใจตามนี้ แล้วก็มีอ่า เออมีเยอะนะคะ แล้วก็ทูทูนะคะ มีช่องทูทูนะคะ แล้วก็ช่องอ่าช่องใครอีกอะช่องมาดามออยนะคะจอบเบิงนะคะจอบเบิง จอบเบิงมาดามออยทูทูแล้วก็จอยอ่า อ่าวงแหวนจอย แล้วก็อ่า ใครอีกอะอืม โอ้เยอะนะคะพี่รันว่ามันอยู่ในหัวมันมันมันพูดไม่ได้มันเยอะโอ้เป็นร้อยๆช่องนะคะอยู่ในนี้พี่รันเดี๋ยวพี่รันครบ สี่พัน sub อ่าเดี๋ยวลงไลฟ์นี้เสร็จพี่รันก็จะต้องไป สี่พัน sub นะคะเอ่อไปอ่าดันนะคะฝากด้วยนะคะฝากคนขายสุ่มด้วยพี่รันจะขึ้นอ่าขึ้นไลฟ์เก็บชั่วโมงช่องพี่รันสองนะจ๊ะ นะคะ สี่พัน sub ให้ถึง สี่พัน sub เดี๋ยวเดี๋ยวครบ สี่พัน sub เราก็ตามล่าหา sub อีกทีนึงขอบคุณมากค่ะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เลยสิบแปดท่านร้อย love นะคะโอเคจะไม่จะมือกันเสร็จหรือยังปรุงรสให้แซ่บเนาะใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่